สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ที่กระท่อมปลายนานะคะ ก็วันนี้ก็มาถ่ายนะคะ คุณแม่เขาเอาน้ำเข้านา เอาน้ำเข้านานะคะ เอาน้ำรดหอมกระเทียมนะคะ <laughs> หอมกระเทียมหอมอะไรรดไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็จะไปดูคุณแม่เขานะคะ ก็ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ <laughs> คือว่าวันนี้น้องคำพองไม่ได้ช่วยนะคะ น้องคำพองไม่ได้เอารองเท้าบูทมา น้องคำพองเอารองเท้าแตะมานะคะ ก็คือลงไม่ได้นะคะ ก็คือแบบว่าน้ำเต็มไปหมดเลย ก็คือเข้ามายังลำบากนะคะ ลำบากมาก คือแบบรองเท้าอะ จากที่มันเป็นรองเท้าอะไรไม่สูง เอาเป็นแบบรองเท้าสูงแล้วนะคะ ตอนนี้คือเป็นรองเท้าส้นสูงไปแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือไปดูกันเลยนะคะ ที่จะไปนะคะ นี่ดูกระท่อมปลายนาก่อนนะคะ ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง นี่มีประตู <laughs> ไม่เห็นประตู มีประตูนะคะ คุณพ่อทำใส่แล้ว แล้วก็นี่แบบว่าที่จะเดินขึ้นมานะคะ ก็นี่มีบันไดด้วยนะคะ ไหน นี่มีบันไดด้วย <laughs> ก็คือว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยนะคะ ก็คือธรรมชาติมากๆค่ะ <laughs> นะคะ ก็จะเห็นวิวอยู่แบบนี้นะคะ คือสนุกออกนะคะ แบบว่าเป็นธรรมชาติมาก ก็คือถ้าข้างในนะคะ มีแบบว่ามีตรงมีเตียงมีอะไรปูแล้วก็นอนอะไรเงี้ย สบายมาก อยู่ที่นี่ได้เลยนะคะ ผมก็ไปดูคุณแม่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้น้องคำฟองกับคุณแม่แล้วก็คุณยายนะคะ เอาน้ำใส่หอม ไร่หอมนะคะ วิธีการใส่น้ำให้แม่ๆยายๆเขาทำ <laughs> น้องคำพองไม่ได้เอารองเท้ากับคุณแม่เข้ามานะคะ ก็เลยลงไม่ได้ ทาน้ำหอม รดน้ำหอม ถ้าไม่มีน้ำก็คือว่าใส่ไม่ได้นะคะ ให้หอมมันโตขึ้น ใส่เพื่อให้หอมหัวใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วแม่เงินตัวเหลือเงินสองตัวเนี่ย สามตัวเนี่ย
ผักกาดเลี้ยงไว้ ผักกาดของแม่ไม้แล้วกัน
ลมแรงมากนะคะ หมวกจะปลิวแล้ว
ก็มีปัก มาแจกแจกให้ก่อน สายมันมัดกับกลางแล้ว มันมาเดียว โอ้ เขาแต่โนมากอะ ไม่รู้
ช่วยๆ กันนะคะ เราเอาไปตรงปุ่นนู้นนะ ก็เป็นแตงน้ำนะคะ แตงโมนะคะ เอาน้ำใส่แล้ว วางเข้าใหญ่เองเนาะ
เอาขึ้นปากกันนี่ นี่ขึ้นกันเนี่ยค่ะ
แตงโม แตงน้ำ ที่นี่ก็จะเรียกว่าแตงน้ำ <laughs> แตงเน่า เมืองไทยก็จะเรียกว่าแตงโมนะคะ ก็เอาน้ำใส่นะคะ นี่ยังน้ำยังเข้าไม่ถึง เข้านิดนึง แตงไทย แตงไทยก็จะเรียกว่า แตงลาย <laughs> แตงลาย แตงกวาที่นี่ก็จะเรียกว่า แตงเฉยๆนะคะ แตง จะมีหลายแตงมาก จะเอาแตงกวา แตงไทย แตงโม ลมแรงมากนะคะ แล้วก็มาใส่อันนี้ต่อนะคะ ถ้ารดอันนี้เสร็จแล้ว เอาน้ำใส่ ไร่นี้เสร็จแล้วก็ลงมานี้นะคะ นี่ไปดูแม่เขาขังน้ำลงในของไร่ของคุณยายนะคะ เอาดินออก น้ำก็จะไหลลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แตงไทย แตงโม แตงกวา ลงไปของคุณยายนะคะ
ที่ห้ามันเพื่ออยู่ที่หมาใส่ไหนกันหน่อย มันขอค้างได้ค่ะ มันพยายามไม่อยู่ ไม่สิไปพ้นหรอก
สิไป ก็ลง
นี่ก็จอม
แม่นี่นะคะ นี่ลูกค้างใส่ รดต่อค่ะ
ติดมาเยอะๆก็เยอะมันก็พอมันคงเต็มๆนะ สูงเนาะ
ทีนี้น้องคำพองไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะคะ น้องคำพองใส่แค่รองเท้าแตะก็เลยลงไปมาไม่ได้ค่ะ
ต้องมันจะล้อมเขาจ้ะ
<laughs>
ต้องนั่งปั๊มมาโอ้ย
<laughs> ค่ะตอนนี้เราก็มาดูแตงโมนะคะ โหลมแรงมากจะปลิวแล้ว <laughs> คือลมแรงจริงค่ะ ลมแบบพายุเข้า วันนี้ก็เดินดูแตงโมนะคะ ออกลูกแล้ว แต่ว่าไม่เห็นละอัน ลูกใหญ่มันมีไหนอ่ะพ่อบอกว่าลูกใหญ่แล้ว อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห เป็นน้ำ นี่นะคะ เห็นไหมมีไหนวะกล้องบังว่าลูกใหญ่แล้ว ก็คือใหญ่เท่านี้แล้ว ก็ โอ้ยลงทางนี้ไม่ได้อ่ะ นี่ลูกใหญ่แล้วนะคะ เลย แล้วเยอะเลย ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกอะไรมีหมด ก็คือว่า มากินแตงโมน้องคำพองได้เลย อีก 2-3 เดือนนะคะ มาได้เลยค่ะ ก็คือว่าจะขาย ปลูกไว้ขายนะคะ <laughs> กินก็กินขายก็ขายนะคะ นี่เป็นของพี่คนทิพย์เขาไม่ใช่ของน้องคำพอง โอ้ใหญ่มากอะลูกเนี้ย ดูค่ะ ใหญ่มาก ทำไมมันใหญ่จังนี่เท่านี้เลย ใหญ่มาก ว่าอีกไม่กี่เดือนก็ ขายได้แล้วนะคะ ก็เป็นสาว ขายแตงโม นี่เขียวๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกใหญ่ ก็คือว่าลมแรงมากค่ะ จะปลิวแล้ว ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านนะคะ ก็คือแบบ กลัวแบบโจรอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบข่าวอะไรก็เลยกลัวนะคะ ก็เลยทำกับข้าว
คือจริงคืออยากออกมาทุกวันเลยนะ แต่ว่าต้องมีคนหนึ่งเข้าบ้าน ไม่งั้นก็ คือเสียวมากเสียวแบบว่า เขาเข้ามาขโมยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วงนี้แบบโจรเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะไปที่สวนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เขาเอา ที่ ที่คุณพ่อเขาเอาน้ำเข้ามา ในนาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาดูที่เอาน้ำเข้ามาในนานะคะ ก็ เมื่อก่อนก็จะทำหัวไฟที่นี่นะคะนี่ ต่อไปโน่นแต่ว่า น้ำมันแห้งนะคะก็เลยไปทำที่นาคุณปู่นู่นนะคะ ก็คือที่นั่นมันเป็นหัวน้ำไงก็เลย ไปทำบนนั้น มาถึงแล้วนะคะที่เอา น้ำเข้ามาใน นานะคะ ขึ้นไปบนนู่น ที่นี่ก็จะเป็นฝายนะคะ แล้วก็ ลงไปนู่นนะคะ แล้วน้ำก็จะเข้าทางนี้มานะคะ เข้ามาทางนี้ แล้วก็ ไปที่นาข้างใต้นั้นนะคะ ก็คือตอนนี้คือเท้าเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนส้นสูงเลย ดินติดเต็มเลยนะคะ นี่นะคะก็คือแบบว่า เมื่อก่อนหัวไฟจะใส่ที่นี่นะคะแล้วก็น้ำก็จะไหลออกทางนั้นแต่ว่าช่วงนี้น้ำไม่ค่อยไหลนะคะน้ำไม่เยอะก็เลย เอาไปใส่ข้างบนนู้นหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องคำฟองยังเด็กๆอะ ยังตัวเล็กๆนี่นะคะน้ำก็จะไหล ไป นั่น <laughs> ตอนนี้ก็กลับมา ที่นี่นะคะกระท่อม ก็คือว่านี่นะคะแตงกวา ก็คือ โอ้โหโอ้โห นี่เอาแบบ ไม้คามนะคะคาม ที่นี่ก็จะอุ้ยเกือบตก ที่นี่ก็จะเรียกว่าคามแตง มาปักแบบนี้นะคะนี่ปักไปแบบยาวๆเป็นแถวไปเลยนะคะ ก็คือแบบว่า ให้ต้นที่มันหน่อมาเรียก ที่ไทยเขาเรียกอะไร ที่นี่ก็จะเป็นเขาก็จะเรียกว่า คือนะคะ คือมัน ก็จะขึ้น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 ไปแบบนี้นะคะถึงยอดนู่นเลย แล้วก็ถ้ามันออกลูกมาก็จะออกแบบเป็นแถวลงมานะคะ ก็คือเล็กเท่านี้ก็ เอาคามมาใส่ได้แล้ว นะคะ ก็สวนข้าวโพดนะคะนี่ <laughs> สวนข้าวโพด แล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์จะตกแล้วค่ะ ก็เหลืออีกเป็น ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วน้องคำผองต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนมาเรียกไปตักน้ำไม่เจอก็จะไม่เรียก <laughs> น้องคำพองต้องกลับบ้านแล้ว ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องคำพองด้วยนะคะ คือคลิปนี้ไม่ได้ช่วยนะคะ คลิปหน้าอาจจะมาช่วย <laughs> ก็คือ มาไม่ได้ ก็คนหนึ่งไม่คนก็คนหนึ่งนะคะ ต้อง เฝ้าบ้านนะคะ ก็ไปแล้วค่ะบาย กด Subscribe น้องคำพองด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปค่ะ